อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ อ่าพบกันคลิปนี้นะครับเป็น อ่าคลิปต่อเนื่องน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายคลิปที่สามหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับสำหรับเครื่องไฮบริด ที่จิ้งจกเข้านะครับผมช็อตฟิวขาดนะครับคลิปนี้นะครับดำเนินทางมาถึงคลิป น่าจะเป็นคลิปท้ายๆแล้วนะครับอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับงานซ่อมนะครับก็คือ ประกอบทุกอย่างตามที่คลิปก่อนๆนะครับผมคลิป ก่อนหน้านี้นะครับที่ พาตรวจเช็คสัญญาณตรวจวัดสัญญาณเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวเสียนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู สองสาม คลิปที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับเพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับโอเคคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ ยังเป็นคลิปที่ยังตื่นเต้นที่สุดก็คือเปิดเครื่องครั้งแรกหลังจากที่ซ่อมนะครับ หลังจากที่ผมซ่อมนี่ เอ่อคือยังไม่ทันได้ลองเอ่อ test เครื่องเลยนะครับจะมา test ให้ดูกันสดๆเลยนะครับผมก็ยังไม่ลองเปิดเหมือนกันนะครับถ้าจะมีอะไรระเบิดตุ่มตาม <laughs> มันก็จะเป็นช่วงนี้แหละนะครับลุ้นที่สุดเลยโอเค เหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นการป้องกันให้ได้มากที่สุดนะครับผม เอ่อจ่ายสี่สิบแปดโวลต์นะครับ limit ไว้ที่สามแอมป์เช่นเคยนะครับ อ่าปิดเครื่องไว้ก่อนปึ๊บ อ่า on เครื่องเข้ามาแล้วนะครับ อ่า พร้อมนะครับผมสายสัญญาณวัดต่างๆนะครับ output scope จับไว้นะนี่จอ scope ปึ๊บอ่านี่ออกไป จอ scope จับไว้อ่าเปิดเครื่องนะครับตาดูหูฟังนะครับ เปิดแล้ว อืม นี่ สองร้อยยี่สิบ อ้าว scope อ๋อนี่ อืมมาแล้วนะครับ sine wave สวยงามห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ สองร้อย สามสิบ อ่านิ่งกิ๊กเลยนะครับ กินกระแสเท่าไหร่หนึ่งแอมป์ เป็นเอ่อกระแสปกตินะครับเกือบเกือบหนึ่งแอมป์เพราะว่าเป็นเครื่องไฮบริดระบบมันเยอะนะครับใช้ไฟเลี้ยงเยอะราวๆห้าสิบวัตต์นะครับโดยที่ยังไม่ต่อโหลด กินห้าสิบวัตต์นี่ถือว่าปกตินะครับเกือบหนึ่งแอมป์นะ โอเค เบื้องต้นนะครับผมมีไฟ output ออกถือว่าก็ปกติแล้วมีไฟ output ออกแต่นะครับ ขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะส่งงานจริงก็ต้องมีการ test เอ ซี input หรือว่าฝั่ง พี วี ต่อเข้ามีการชาร์จปกติไหมทำงานได้ไหม เอ ซี input มี การสลับ เอ ที เอส ปกติหรือเปล่านะครับต้องมีการเช็คให้สมบูรณ์แบบนะครับแต่ เอ่อก่อนอื่นอย่างที่บอกนะครับ ก่อนจะส่งงานได้ก็ต้องมีการ test โหลดกันก่อนอ่าเดี๋ยวผมจะ limit เพิ่มเป็น สิบสอง แอมป์ ป้อนไปสัก ห้าสิบ โวลต์ก็แล้วกันนะ อ่าตอนนี้ป้อนที่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ limit เป็น สิบสอง แอมป์เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเปิดโหลดเบาๆก่อนนะครับ นี่ นี่นะ นี่ คือยังปกติอยู่นะครับ โหลดราวๆ สองสามร้อยวัตต์ อืม อยู่ไกลซะเหลือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่โหลด สองร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ เบาๆก่อนอันดับแรกนะครับ วอร์มเครื่อง ตาดูหูฟังว่ามีควันมีอะไรผิดปกติไหม กินกระแส ปกติไหมนะครับ อ่า อ่า โดยนะครับผม เอ่อ ตอนนี้ผมทดลอง เอ่อ ทดสอบโหลดแค่เบาๆก่อน ปกติถ้าผมจะก่อนส่งงานผมจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จ่ายได้ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ที่ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ test นะครับ ป้อนมาที่ ห้าสิบ กว่าโวลต์นะครับ เพื่อ test ลากยาวสักประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ ต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะ test เครื่องว่าอ่ะ รับโหลดได้ไหมที่ หนึ่งพัน วัตต์ ถ้า หนึ่งพัน วัตต์ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วเครื่องไม่ร้อนไม่มีอะไรเสียหาย ก็แสดงว่า ก็อนุมานได้ว่าเครื่องก็น่าจะผ่านแล้วนะครับผม อ่าผมจะเอ่อผมจะ test ที่แบบนี้ทุกเครื่องและ test ที่พันวัตต์ทุกเครื่องนะครับผมก่อนส่งลูกค้านะอ่า ทีนี้นะครับ ผมจะปิดโหลดก่อนนะครับ ตอนนี้จ่ายด้วย supply ตัวนี้อยู่ เราจะมาดูวิเคราะห์อาการก็คือดูการกินกระแสนะครับ มันจะนิ่งอยู่ราวๆหนึ่งแอมป์บวกลบนิดหน่อยนะครับ หรือราวๆห้าสิบวัตต์บวกลบนะครับ เราดูการกินกระแสถ้ามันไม่กินมาก สองสาม แอมป์หรือว่ามันกินกระแสแบบไม่สวิงไม่ผิดปกติอ่าเราก็ช่วยเป็นเป็นข้อมูลวิเคราะห์นะครับ ว่าเครื่องระบบเครื่องทำงานปกติแล้วนะครับอ่ามันจะต้องมีการวิเคราะห์อาการพวกนี้ด้วยนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อันนี้คือเปิดพร้อมกันจริงๆเลย ยังไม่เคยเปิดมาก่อนนะครับ เครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ผมเอาพุทออกนะครับ ไม่ระเบิดไม่ควันไม่เหม็นนะครับผม อ่า โอเค คลิปนี้ก็จะคงจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับไฮบริดเครื่องนี้นะครับ ก็ผ่านมา สองสาม คลิปเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ตามดูกันได้นะครับ ผมดูจนจบถึงขั้นตอนนี้ก็ อาจจะได้ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับงานซ่อม Inverter สำหรับคนที่สนใจในงานช่างด้านนี้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้เออสำหรับวันนี้ก็คงจะพอไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ